สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกันกับน้ำหวานอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้ำหวานก็มีสูตรนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ เป็นสูตรนะคะพิกัดล่างนะคะ วันนี้นะน้ำหวานจะเทสให้ดูนะคะ ตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ รอบที่1นะคะถึงรอบที่15นะคะของวันที่14 มีนาคมนะคะ วิธีการคิดก็ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องพึ่งเครื่องคิดเลขด้วยนะคะ น้ำหวานนะคะจะใช้นะคะหลักหน่วยบนตัวนี้นะคะมาบวกกัน กับ2นะคะ2คืออะไรนะคะ2ก็คือค่าคงที่นะคะที่น้ำหวานใช้ในการคำนวณนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มคิดคำนวณเลยแล้วกันนะคะ จะเอาผลนะคะของรอบที่1นะคะมาคำนวณรอบที่2นะคะหลักหน่วยบนของรอบที่1นะคะก็คือ3นะคะมาบวกกันกับ2นะคะ3บวก2นะคะได้5นะคะเราจะเอา5ตัวนี้นะคะนับเพิ่มไปนะคะ2ตัวนะคะรวม5ด้วยนะคะจะเป็น3ตัวนะคะก็จะได้5 6 7นะคะในรอบที่2นะคะรอบนี้นะคะโอเคค่ะ5เข้านะคะ ไปต่อเลยนะคะรอบที่3นะคะหลักหน่วยบนของรอบที่2นะคะก็คือ9นะคะมาบวกกันกับ2นะคะ9บวก2นะคะได้11นะคะเอา1ตัวสุดท้ายตัวนี้นะคะนับเพิ่มไปนะคะ2ตัวนะคะ ก็จะได้นะคะ1 2แล้วก็3นะคะในรอบที่3นะคะรอบนี้นะคะโอเคค่ะ1เข้าไปนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปเลยแล้วกันนะคะเราจะไปต่อนะคะในรอบที่4นะคะ หลักหน่วยบนของรอบที่3นะคะก็คือ1นะคะ เราจะนำ1นะคะมาบวกกันกับ2นั่นเองนะคะก็จะได้3นะคะนับเพิ่มขึ้นไป2ตัวนะคะก็จะได้3 4แล้วก็5นะคะในรอบที่4นะคะรอบนี้นะคะโอเคค่ะ4เข้าไปนะคะไปต่อเลยนะคะรอบที่5นะคะหลักหน่วยบนนะคะของรอบที่4นะคะก็คือ9นะคะนำ9นะคะมาบวกกันกับ2ค่ะ9บวก2นะคะได้11นะคะเอา1ตัวสุดท้ายนะคะนับเพิ่มไปนะคะ2ตัวนะคะก็จะได้1 2นะคะแล้วก็3นะคะ รอบที่5นะคะรอบนี้นะคะโอเคค่ะ1เข้าค่ะ ไปต่อค่ะรอบที่6รอบต่อไปเลยนะคะหลักหน่วยบนของรอบที่5นะคะก็คือ6ค่ะนำ6นะคะมาบวกกันกับ2ค่ะก็จะได้8นะคะ แล้วก็นับเพิ่มไปนะคะ2ตัวค่ะก็จะได้8 9 0ค่ะ รอบที่6รอบนี้นะคะหลุดไปค่ะไม่เข้าค่ะไม่เป็นไรค่ะเราจะไปต่อรอบที่7เลยแล้วกันนะคะหลักหน่วยบนนะคะของรอบที่6นะคะก็คือ8นะคะนำ8นะมาบวกกันกับ2นะคะก็จะได้10นะคะเอา0นะคะตัวสุดท้ายนับไป2ตัวนะก็จะได้นะคะ0นะ1 2ค่ะรอบที่7นะคะรอบนี้หลุดอีกแล้วค่ะไม่เข้าค่ะไม่เป็นไรค่ะเราจะไปต่อเลยนะคะรอบต่อไปนะคะรอบที่8ค่ะหลักหน่วยบนของรอบที่7นะคะก็คือ5ค่ะนำ5มาบวกกันกับ2นะคะก็จะได้7ค่ะนับเพิ่มไปนะคะ2ตัวค่ะก็จะได้7 8 9นะคะ รอบนี้รอบที่8นะคะ9เข้านะคะบวกกลับมาแล้วนะจ๊ะ ไปต่อค่ะรอบต่อไปนะคะรอบที่9เลยนะคะหลักหน่วยบนของรอบที่8นะคะก็คือ3ค่ะบวกกันกับ2นะก็จะได้5ค่ะนับเพิ่มไป2ตัวค่ะก็จะได้5 6 7นะคะ รอบนี้ค่ะรอบที่9นะคะโอเค6เข้าค่ะเพื่อนๆไปต่อเลยนะคะรอบต่อไปรอบที่10ค่ะหลักหน่วยบนของรอบที่9นะคะก็คือ2นะคะไม่ใช่9ก็คือ2ค่ะบวกกันกับ2นะ2บวก2นะคะก็จะได้4ค่ะนับเพิ่มไปนะคะ2ตัวค่ะก็จะได้4 5 6ค่ะรอบนี้ค่ะรอบที่10โอเค4เข้าไปจ้าไปต่อค่ะรอบต่อไปรอบที่11เลยนะคะ หลักหน่วยบนของรอบที่10เนาะ
ก็คือ2นะคะมาบวกกันนะกับ2นะคะก็จะได้4นะคะเหมือนกันกับรอบที่10เลยนะคะนับเพิ่มขึ้นไปนะคะอีก2ตัวนะคะก็จะได้4 5 6เหมือนกับรอบที่10นะคะ
รอบที่11โอเค4เข้าไปนะคะไปต่อค่ะรอบต่อไปค่ะรอบที่12นะคะหลักหน่วยบนของรอบที่11ค่ะก็คือ5ค่ะ5นะคะบวกกันกับ2นะคะก็จะได้7ค่ะนับเพิ่มไปนะคะ2ตัวค่ะก็จะได้7 8 9ค่ะรอบที่12รอบนี้นะคะโอเคค่ะ9เข้าค่ะ ไปต่อค่ะรอบต่อไปค่ะรอบที่13ค่ะหลักหน่วยบนของรอบที่12นะคะก็คือ1ค่ะบวกกันกับ2ค่ะก็จะได้3นะนับเพิ่มไปนะคะ2ตัวค่ะก็จะได้3 4 5รอบที่13นะคะโอเคค่ะ4เข้านะคะ ไปต่อค่ะรอบต่อไปนะคะรอบที่ 14 ค่ะ หลักหน่วยบนนะคะของรอบที่ 13 ค่ะก็คือ 2 ค่ะ บวกกันกับ 2 นะ2บวก2นะคะเป็น 4 นะคะ นับเพิ่มไป 2 ตัวนะคะ ก็จะได้ 4 5 6 นะคะ รอบที่ 14 นะคะ โอเคค่ะ 6 เข้านะคะ ไปต่อค่ะรอบต่อไปค่ะรอบที่ 15 นะคะ หลักหน่วยบนของรอบที่ 14 ค่ะก็คือ 4 ค่ะ บวกกันกับ 2 ค่ะ4บวก2นะคะก็เท่ากับ 6 นะคะ นับเพิ่มไปนะคะ 2 ตัวนะคะก็จะได้ 6 7 8 นะคะ รอบที่ 15 ค่ะ รอบนี้โอเค 6 เข้าไปค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่รอบที่ 2 นะคะ ถึงรอบที่ 15 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 รอบนะคะ หลุด 2 รอบนะคะ ก็ถือว่าสูตรพิกัดล่างวันนี้ที่น้ำหวานนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ถือว่าเข้าดียิงยาวอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะเทสสูตรทุกครั้งก่อนแทงนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้ำหวานก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆเนาะไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า